ปิดไฟฉายก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงกี่กี่อยู่ไหนไอ้สัตว์
พลังงานรุนแรงจนรู้สึกได้เลยว่า
เฮ้ยเฮียตกแตกอะไรอะไรมีอะไรมีอะไร
นาฬิกาหมุน
โอ้ไม่ไม่
มีอะไร
นาฬิกาหมุน
ไม่ไม่รู้ไม่รู้มันมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
พี่พี่พี่มันเหมือนมันมันจะมาแล้วนาฬิกาผมหมุนไม่อยู่เลย
คำเตือน คำเตือน คำเตือน
งะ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 งือ
หน้าออกมาดีทำออกมาดีถึงแม้ว่าจะโดน
ปิ๊งว่าปิ๊ง
เออ
downgrade มาสักหน่อย
ว่าหน้าง่วงนอนทุกคนเลยเหมือน
<laughs> ดูได้ปิ๊งดิ
เออเออ
เหมือนพยายามที่จะฝืนลืมตาทุกคนอะ
ไออันไหนปิ๊งอันไหนปิ๊งเสื้อชมพูได้ปิ๊งเหรอ
ไอไอ พี่พี่พี่ลองถอยออกมาแล้วคือคิ้วคิ้วแบบว่าเข้มพอเข้าไปใกล้ๆคิ้วโดนโกนคิ้วอ่ะ
ไม่ไม่บาส
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งอะไกลๆลองดูปิ๊งไกลๆอ่ะดูดูปิ๊งไกลๆเลยทุกคนลองปิ๊งดูปิ๊งไกลๆอ่ะปิ๊งยืนอยู่ด้วยกัน
เออ
อันนี้ปิ๊งไกลๆนะครับ
เชี่ยวโคตรผู้ชายเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคิ้วสามมิติพอปิ๊งไกลๆ
สวัสดีฮะสวัสดีครับพี่
ไอ้คิ้วอย่างด่าเลย
<laughs>
ไปไปไป
เออพี่
แม่
เราต้อง
พร้อมหรือยัง
ถือหอกค่ะ
ลองว่ะ
พี่พี่พี่เออเดี๋ยวนะผมเอา จี ที จี ที เอ จี ดี วัน ไปเอากล้องไปด้วยพี่อ่าใช่ใช่ใช่ป่ะพี่ผมพร้อมแล้วครับ
ทีดีวันไปใช่ไหม พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมนะ
หยิบไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยแล้วจะเปิดไฟฉายไปไปด้วยไม่ได้เหรอวะ
กด
เออแบตมันหมดพี่ตะกี้ผมแบตหมดข้างในแล้วคือผมตายห่าเลยพี่
พี่พี่พี่มีไฟฉายพี่มีไฟฉายโอเคมาทุกคนเข้า
เล่นอย่างโง่
เฮ้ยเฮ้ย
บ้านมา
เลยพี่
ทุกคนมานี่มานี่เจอกู้ล่างเจอล่างล่างผู้ชาย
ใช่เหรอ
เฮ้ยเจอร่างเหรอไหนอะ
นี่
พิกเจอร์เหรอ
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันเป็นแสงมันเป็นแสง
เกมเฮียมันวิ่งไม่ได้หรือไงวะ
เกมใหม่ครับ ได้แล้วครับ
อ๋อไม่ใช่ล่างมันเป็นนก
นี่น่าจะเป็น evidence ธรรมดากด E ได้ไหมปิ๊งกด E ได้ไหม
ใช่
กด E ได้เอาอ่าน
อ๋อ E อ่านเฉยๆมันน่าจะเป็นแค่
ใช่
เนื้อหาเล็กๆน้อยๆไปเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกัน
ไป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 
เฮ้ยไฟฉายดูดีนะ
ใช่พี่
เกมนี้กราฟิกไม่ได้ขี้เหร่นะเว้ย
แต่ไฟฉายมันเอาไว้ปราบผีได้นะต้องแทงให้เพื่อนนะเนี่ยคนที่ถือ
อ่าไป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 
เออ
go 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 go
ใช่ เขาเขาเดี๋ยวดูลาดราวข้างนอกให้
เข้ามาแล้วไม่ต้องมึงเข้ามาด้วยเฮีย
อ้าวเหรอ
เอ้ยมีลูก
ไม่เพื่อเพื่อมีใครมา
เอ้ยลองดูดิไอ้พวกนี้มันเป็น evidence หรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวปิ๊งเฝ้ารถให้เดี๋ยวมีคนมาขโมย
อุ๊ย แล้วจะบอกว่ามันบล็อกกันด้วยนะเนี่ยมันเดินผ่าน
จะบ้าเหรอ
ใช่มันบล็อกด้วยมันบล็อกด้วยใช่ใช่ถูกถูกค่อยค่อยค่อยๆหาไปอุ้ยยัง
กันไม่ได้นะ ว่าได้มีด่ากันน่ะกูบอกเลย
อุ้ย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 
ด่ากันแน่
ยังมีกระตุกกระตุกยังมีกระตุกกระตุก
บนพื้นนะพี่ บนพื้น
อะไรวะพื้นมีอะไร
คือไหนไหน
ผมไม่รู้ว่าตรงเนี้ย ไอ จี ที สอง ไอ จี ดี จี ดี วัน มันบอกว่าตรงเนี้ยพี่
ใช่เหรอ
ให้ให้หยิบ
ใช่
เดี๋ยว
อุ๊ย
อ๋อถ่ายภาพพี่ถ่ายภาพปะ
ไอ้เชี่ยตกใจ
ถ่ายภาพปะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายเอง
มันมันเป็นเงาไม่ใช่เหรอถ้าถ่ายภาพไม่ใช่
เนี่ยมัน
อ้าว
มึงมั่วเลยแทนมึงมั่วมีกุญแจใส่รหัส
มัน
ที่ประตูเอ่อข้างหน้านี้
เอานี่ไงประตู
อ๋อด้วยพลังบางอย่างทำให้รหัสถูกเปลี่ยน
เฮ้ยพี่
ทุกครั้งที่เข้ามาสำรวจจำเป็นต้อง ขึ้นไปดูรหัส ทุกครั้ง
อ๋อ
รหัสขึ้นไปดูรหัสไหนวะ
เสียงมันแปลก
ข้างบนอุ๊ย
อ๋อนี่รหัสเหรอเราต้องหารหัสเว้ยรหัสเป็นตัวอักษรห้าตัว
กำลังตามไปด้วยนะ
อุ้ยมันมันบล็อก
เออกำลังตามไป ไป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 เฮ้ยเฮียมันทำไฟฉายสวยว่ะไอ้นี่
โอ้ ย
ใช่พี่
มันทำ flare สวยมากเลย
เอ้ยหิ่งห้อย
เออลองอ่านลองอ่านปิ๊งลองอ่านมีรหัสเปล่า
เด็กคนนี้ต้องชอบศิลปะมากแน่ๆ และเด็กดูสนิทกับแม่เป็นพิเศษ
เฮ้ย
ตำแหน่งนี้เป็นจุดที่ทั้งสองคนใช้เวลาร่วมกันในการรังสรรค์ภาพอันงดงาม ดูเหมือนจะมีรหัสบางอย่างอยู่หลังภาพวาด
เฮ้ย เฮ้ยเปิดเปิดไฟฉายหน่อยมัน
เฮ้ยรหัสคือคำว่า happy
happy ใช่ไหมโอเคบัสจะลงแบงล่าง
yes
Happy
เออ
โอ้ยไปด้วยกันสิไปด้วยกันหมดเลยได้ไหม
birthday to me ไปแปลงร่างนี่แปลงร่างนี่แปลงร่างไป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  อ่ากี่กี่
ปรับแล้ว
เรียบร้อยแล้วปะ
อุ้ยโอ้ยเชี่ย
ตามกูมา นี่ของอะไรวะแถวนี้ไม่มี
อุ้ยกระตาบูดูพี่
cursed object เลยวะ
อุ้ยอูดู
ผมผมผมเล่นเลย
เฮ้ยพูดภาษาไทยได้ปะวะ
เฮ้ย เดี๋ยวอ่านหนังสือให้ ไม่ใช่เรื่องดีแน่
อ่าอ่านอะไรปิ๊ง
พฤติกรรมบางอย่างได้เกิดขึ้นในที่แห่งนี้ พลังงานรุนแรงจนรู้สึกได้เลยว่า
เฮ้ยเฮียตกแตกเฮ้ยเฮียตกแตก
ถูกจ้องมองตลอดเวลาพิธีนี้ยังไม่สำเร็จด้วยเหตุผลบางอย่าง เราต้องทำพิธีให้เสร็จเพื่อเรียกปีศาจตรงนี้ออกมาแล้วเพื่อให้อาถรรพ์
อ๋อนี่ไง
อุ้ยพี่มันเหมือนมันจะมาแล้วปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมไอ้มึงขยับมึงขยับ
พี่พี่พี่มันมันเหมือนมันจะมาแล้ว
ไม่มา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 ไฟฉายหน่อยไฟฉายหน่อยส่องหาหา
เฮ้ยเอาไฟฉาย ฉาย
ส่องตรงไหนส่องตรงไหนส่องตรงไหน
หาดูหาดู
ส่งไปที่ประตูนั่นแหละ
หาดู
เดี๋ยวมันก็มาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 วัดนำอยู่ ผีมันมีปะ
เสียงมันใกล้มากเลยอะ
เฮ้ยอะไรอะเฮียเสียงมันอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมผมเอาไอ้พวกของ evidence เอาโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แม่ตกแม่ตกตกแม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เครื่องนี้หมุนหมุนไม่พักเลย ผีกำลังมา อุ้ย
พี่ผมใช้ไฟฉาย
สวย
ไปฉายฉาย
พอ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 ไปแล้ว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 
ออกไหมออกออกก่อนไหมออกก่อนไหมออกออกเถอะนะมา
ออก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 
อ๋ออ๋ออ๋อ
ออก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 แล้วก็เริ่มใหม่ดีกว่าเราเสียเวลา
ฮะ
ออกออกออกแล้วเริ่มใหม่ไหมเราจะได้ manage ของมาใหม่
ไม่เราลองทำก่อน
ได้
ไอ้ผีกำลังมาผีกำลังมาเฮ้ยไอ้แทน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 
อ้าสัตว์ อ้า อย่าทำอะไรพี่บาส
เราออกเถอะเราเราออกดีกว่า
กูไม่ตา
ไหนบอกไฟฉายช่วยได้ไง
พี่ตะแกผมพยายามจะเร่งไฟฉายสุดเลยพีู่
ย ก ไม่ตาย
อายซะเถอะ พี่
หน้า
หน้าตาโคตรเหี้ยเลย
หน้ามึงไม่ไหวแล้วอ่ะ
พี่ พี่บิงก็ยิ้มพี่บิงยิ้มใส่หน้าผมอ่ะ
มึงมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มีของมาตรงนี้
แอน แอนหน้าเหมือนคนแบบของของกำลังขึ้นอ่ะ
มีของไหนวะ
พี่สงสัย
นี่นี่มาตรงนี้
อ่ะได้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 เฮ้ยหรือว่า
ไอ้เหี้ยมีของเลยจะออก
หรือหรือว่าเรากำลังบ้าเลยพี่แบบว่าอยู่ในบ้านนานเกินมันเลยแบบว่ามันเอ๋ออะ
แอนหน้าเรากินดูได้กี่เนี่ย ได้
กี่กี่กี่มาตรงสว่างกว่านี้กี่ อ้าว โอ้โห
ทุเรศมากเดี๋ยวเราต้องซื้อของก่อนเราต้องซื้อของก่อนนี่โต๊ะนี้โต๊ะนี้
อ่าอ่าโอเคพี่
แต่งของก่อนแต่งของก่อน
เฮ้ยเพื่อนตายเราต้องยิ้มด้วยเสียสติ
ได้ครับ
แฮป
แฮป
happy
แฮป
ปี้
Happy birthday
birthday
วู
ว้ย
เปิดละเปิดละเปิด้ละเปิดละเปิดละ
อื ม
อุ้ยเดี๋ยวนะมันเหมือนกับว่ากระดูกกระดูกอู
หาไอเนี่ยมืออะไอมืออยู่ไหนอะ
กระดูกอูคืออะไรอ่ะ
อุ้ยเชี่ย
โอ๊ยไอ้เหี้ย
เหี้ยกระดูกร่วงไอสัตว์
ไอ้เชี่ยนี่มึงตกแบบเดิมตลอดเลยปะเนี่ย
ดูหน้าแต่ละคนก่อนเช็ค sanity หน้าแต่ละคนก่อนไอแทนหันหน้ามาดิ
เฮ้ยสัตว์
โอ๊ยเหี้ยยังยิ้มอยู่ยังยิ้มอยู่ไปไปไป โดนผีสิงนี่เอง
อ๋อ
อุ้ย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 
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เออ
ว้าย
พี่
มันเลื่อนรถเลื่อน
แล้วเดี๋ยวนะให้ผมอยู่ข้างหน้าทำไม
รถข้างล่างเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยใครเคาะอะไรอ่ะ
นี่นี่ข้างในมีหนังสือ Tanny
ไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยแม่ย้อย
ไอ
มันมันโกรธเราจัดเลยอ่ะมันโกรธจัดเลยอ่ะพี่
มึง มึง
มันไม่ชอบอ่ะ
มึง มึงมึงดูหน้าเราด้วยมึงดูหน้าเราด้วย
แป๊บนึงนะพี่เรากินยา
ไหนไหนไหน
กูก็ไม่ได้ชอบมึงหรอก
ก่อนไหมอ่ะ
อุ้ยหน้าหน้า Tanny เริ่มไม่ไหวแล้วนะ
เออผมว่าเราไปกินยาก่อนไหมพี่คนละขวดก่อน
<laughs> ขึ้นมาขึ้นมาก่อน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 
เออ
โอเคพี่ ใช่ใช่
ว้ายเหี้ย
ใช่คลิกขวาก็คือ
ใช่ไอ้
เหี้ยใคร
ไล่ผีไงเขาเองเขาเอง
ยาบัง
โอ้ย
ไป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 
โอ้
เดี๋ยวผมวางผ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไฟฉาย
โหเยอะมาก
ไฟฉายบัสมันกระพริบว่ะแบตเหมือนจะหมดอ่ะปิ๊งลองอ่านหน่อย นี่นี่มีประตูกลไกอีกอันหนึ่งมีประตูกลไกอีกอัน
ให้อ่านตั้งแต่ไหน อุ้ยมีคนตายที่นี่แน่ๆเออมันบอกว่าหนังสือ
อันไหนก็ได้
บนชั้นหนังสือข้างหน้ามีกลไกบางอย่างน่าจะต้องใส่หนังสือเข้าไป
เชี่ยฐานฐานกูหมดฐานกูหมดกูไปเปลี่ยนฐานก่อน
ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนพี่เดี๋ยวให้ผมเอง
ตรงปืน
ไอ้เฮียถ้ากูโดด
ตรงปืนตรงปืนมันบอกว่า มีการใช้ความรุนแรงในห้องนี้ดูเหมือนวันนี้ไม่ใช่การฆ่าตัวตายเพราะมีร่องรอยการต่อสู้และขัดขืนเราเลือกที่อยู่ที่ชั้นหนังสือแล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเราต้อง
บนชั้นหนังสือมีกลไกบางอย่าง
โอเค
เปิดชั้นหนังสือเราต้องไปหาหนังสือมาใส่
สัตว์
เฮ้ยเฮียแม่งแตก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้ได้เติมเต็มพลังงานบางอย่างให้กับเจ้าของสถานที่และไม่ยอมปล่อยไปง่ายจนกว่าพลังขับเคลื่อนจะหมดไปไปหา
โอ้ย
หนังสือ
หนังสือ
อ่าได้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 
หนังสือเหรอ
หนังสือข้างล่างป้า Tanny ที่ที่เมื่อกี้จะ
โอเค
มัน
อ่าใช่ใช่ใช่อ๋อมันมีปืนตรงนี้ด้วยนี่
เห็นมันเบนอะ
เหมือนมันต้องหาหนังสือห้าเล่มอ่ะ
หว่า
ห้าเล่มน่าจะเป็นหนังสือที่ต้องอุ้ยอะไรอะเสียงอะไรปิ๊ง
อุ้ยหนังสือมันมันมันปาหนังสือมันปารัวๆเลยว่ะพี่มันมันไม่ชอบเราพี่ออกออกก่อนได้ไหมออกก่อน
อุ้ย ไม่ใช่เราเหรอ
เสียงอะไรอะ
ได้ไหมพี่
ใครจะอยู่ก็อยู่
ไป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 
โอ๊ย
นี่ห้องข้างหลังมีอยู่
อ่าสำหรับห้องข้างหลังเกิดได้พี่ พี่พี่อย่าให้ผมอยู่ข้างหลังได้ไหมอะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ได้
ไอ้นี่ห้องสถาปัตยกรรม
เฮ้ยปิ๊งว่าเราเริ่มกลัวอะไรป่าวะ
พี่
ไม่ถ้าเริ่มตัวเริ่มกลัวปิ๊งจะ หัวใจเต้นตุบ
เฮ้ยยังหน้ายิ้มอยู่เลยอ่ะเอ้ยแต่ผีมาผีมา
ๆฮะ
อ่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้วมึงเราเราไปเหอะ
กูไอหลักหนักกว่าเดิมแน่วันเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะ พี่ผมผมผมว่าไอ้ผีเอ้ยเดี๋ยวไปห้องตรงข้ามกับพี่เวลาผีตายผม
อะไร
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ว่ามันน่าจะมี cooldown
เฮ้ยนี่นี่นี่มีรูปภาพโอ้ยเหี้ย
แบบผมหมดพี่แบบผมหมด
ไปมึงไปเปลี่ยนก่อนมึงไปเปลี่ยนก่อนเฮ้ยเ
รูปภาพบนกำ
นี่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 
สียงอะไรอ่ะ
พี่พี่นาฬิกาหมุนนาฬิกาหมุน
นี่นี่ไหนไอ้แทนไอ้ไอ้
นี่ไงรูปแน่รูปภาพมาแน่สามอัน
ไหนไหนไหนอีกิไหนวะ
เนี่ยข้างหลังเนี่ยที่เป็นเรา
ว้าย
<chuckles>
ไม่
เอ้าตายแล้วเหรอพี่
เฮ้ย ใช่ป่าวะ
พี่บ้านอยู่ไหนพี่เดี๋ยวผมไปช่วยอุ้ยเดี๋ยวนะอยู่ๆมันให้มันมันมันบอกว่าผีอยู่ข้างบนแน่เลยพี่
ไม่ใช่วะ กูยังอยู่ชั้นสองเลย อะไรไม่อยู่กูอยู่
ไอ ไม่มัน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 ไอจีจีดี
มันชี้อะ
วันอะ จี ดี วัน มันชี้ไปข้างบนพี่
ไม่ไอ้นั่นมันของ Cursed Object เขาไปมึงอย่า
อ้าวเหรอ
อุ้ย ไอ้เหี้ยแตกสลายอุ้ย
อะไรอ่ะ
สะพานโค้ง
ตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตายยังไม่ตายมันโชว์สะพานโค้งใส่กูเขาเรียกว่าโยคะ
เฮีย
น้าลงมาก่อนนะน้าน้าน้า
โยคะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยอีเหี้ยแม่งใครกด
น้าอยู่ไหนอะ
ไม่นะปิ๊งกูอยู่ชั้นสองกูอยู่ชั้นสอง มึงหารูปเดี๋ยวเดี๋ยวกูหารูปวงรีก่อนกูได้ละสองรูป ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
นี่บ้านนี่รูปอะไรอะ
อ่าได้พี่
รูปที่มันแบบว่าเป็นวงรีอ่ะมึงหาเจอไหม
เอ่อห้องโอ้ยยัด
รูปแตกอี
โอ้ยไอ้เหี้ยจะปัดเหี้ยอะไรเยอะแยะ
อ่ะลองลองเข้าไปดู
อันนี้คืออันนี้คือเราต้องไปทำอะไรต่อพี่
เราเอาหนังสือไปห้าเล่มเปิดห้องกลไก อีกห้องหนึ่งที่เราไม่ได้เปิดอ่ะ
อ่าโอเค
ไอห้องที่มันมีหนังสือนั่นแหละเออคิดว่าหนังสือเราต้องหยิบหรือไม่ก็มึงต้องใช้ จี ดี อ่ะ
เอ่อ จี ดีชี้บอกให้ไปชั้นสองพี่
ห้องล่างปะ
อ่ะลองลอง
อ่านู้
เอ่อน้ำตาลเข้มโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ต้องช่วยกันหาว่ะจริงๆแล้ว
ขาดอีกสองเล่ม
เล่มนี้ใช่ป่าววะ เดลี่สีน้ำตาลนี่อีกเล่มป่าววะ อ่ะกูลองดู ปิดไฟฉายก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงกี่กี่อยู่ไหน ไอ้สัตว์
อะไร
ที่มันโผล่มาข้างหลังไอ้ตรงนี้ไอ้รูปภาพนี้
อะไร
คือตอนนี้ผมหลอนไม่ไหวแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์
อุ้ย
อะไร
อุ้ย
อะไรอะไรมีอะไรมีอะไร
นาฬิกาหมุน
เออไม่ไม่
มีอะไร
นาฬิกาหมุน
ไม่ไม่รู้ไม่รู้มันมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
พี่พี่พี่มันเหมือนมันมันจะมาแล้วนาฬิกาผมหมุนไม่อยู่เลย
ไอ้เจ๊
ไอ้สัตว์ ไปก่อนพี่ไปก่อนไม่ไหวแล้ว
โอ้ย ไอ้แทนรอกูด้วยไอ้เหี้ยบ้านอย่างงี้
ผม ผมผมรออยู่ผมรออยู่พี่คือคือนาฬิกาไอ้เหมือนผีมันจะมานาฬิกาแม่งหมุนอย่างเร็วเลยพี่
ไปไอ้แทน ออกออก มันหมุนติ้วใช่ไหม เออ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 
เออ
เฮ้ยยังไม่ต้องรีบออก
อ่ะ อะไรอะ
รีบๆป่ะพี่ นี่เราได้เงิน่มาตั้งตัวเลยนะพี่การตายสองคนเนี่ย
ไม ตายสองคนเนี่ยผีมันจะหยุดล่าพักใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะจริงเหรออ่ะไปไปไป มาปาแทนไหมแทนไหม
หนังสี
พี่ปิดไฟเหรอ
กูปิดกูปิดมันต้องเปิดเปิดเฮ้ยนาฬิกานาฬิกานาฬิกา
พี่มันหมุนมันหมุน ออกออกออก
ไอ้แทน ไอ้แทน
อ้า
ไอ้แทนยิบเออ
เอออุ้ยคุณดูปากตอน
ไอ้แทน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตาย
ไอ้แทน
นาฬิกาแม่งหมุน แม่งหมุนแบบว่าหมุนสั่นเลยอ่ะ
อ่า โชคดีทุกคน กูไปแล้ว
เด็ก นะ
กูไม่อยู่แล
มัน มันหยุดล่าแล้วนะ
้วหยุดก็เฮียแล้วเมื่อกี้หวอเลยเมื่อกี้ปากมึงเหวอมากแทน
พี่ป้าเร็วๆ เหวอเหวอ
เมื่อกี้มึงแบบว่าโอ้เมื่อกี้นี่เลยกูไปก่อนแล้วช่างแม่งไอ้เฮียเฮ้ยนาฬิกามา
ว้ายมันมาหาหนูช่วยด้วย
มึงถืออะไรอยู่อ่ะ
ช่วยด้วยพี่
เริ่มเปิดเวลา
อ้า
เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา